คุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณดาวใช่ไหมผู้หญิงที่เคยมีน้ำหนักมากถึงแปดสิบสองโล
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายเธอก็น้ำหนักลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะแจ็คจำได้ไหม
ห้าสิบสองโลครับผม
เออแล้วก็มีสุขภาพดีจนตอนนี้เธอมั่นใจในตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ครับทุกท่านต้องบอกว่าเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันที่เราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่เคยมีน้ำหนักเนี่ยหนักมากเจ็ดสิบโล
ฮะ โอ้
แต่ตอนนี้เธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลังจากน้ำหนักลดลงมาแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนี่คือภาพ
ครับ
before นะครับ
ครับ
เช้าวันนี้เธออยู่กับเราแล้วนะครับขอต้อนรับคุณออยวิจิตรานะครับอัศวนิเวศครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่ออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออยโอ้โหลงมากี่โลครับเนี่ย
ยครับ
ก็ลงไปประมาณสิบกว่าโลอะค่ะ
ลงมาประมาณสิบกว่าโลใช้เวลากี่อาทิตย์นะฮะ
ใช่ ประมาณสองเดือนค่ะ สองถึงสามเดือน
สองเดือนด้วยกัน
ใช่
โอ้โห
นะฮะ สองเดือนด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมตั้งใจดูให้ดีนะครับ ในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับWOODYอยากให้คุณผู้ชมติดตามดูให้ดีๆเพราะว่าวันนี้ผมจะบอกว่าทำไมนะผมถึงสัมภาษณ์แขกรับเชิญถึงสองท่านนี้
ครับ
นะครับและนี่จะเป็นครั้งแรกในรายการเช้าของเรานะครับที่จะมาร่วม ที่จะมีการร่วมเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้คนไทยทุกคนมันเป็นความฝันของเราเลยนะฮะ
ฮะ ครับ
สุขภาพดีและมั่นใจนะครับแต่วันนี้เรามาพูดคุยนะครับกันต่อกันหน่อยดีกว่ากับคุณออยนะฮะ
ฮะ ครับ
คือทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้น
ฮะ
ใช่ค่ะ
ของคุณเองจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงคืออะไร
ก็คือจริงๆแล้วตอนแรกอะค่ะ ออยไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ้วนคือเหมือนรู้สึกว่าเราอะ
ครับ
ปกติไม่มีน้ำหนักมากอะไร คือเหมือนรู้สึกว่าเราปกติทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็น้ำหนักอะค่ะ
อืม
ครับ
คือเหมือนโดยรวมเรารู้สึกว่าเราอะปกติดี ใช่
อืม
นี่ดูดูในภาพตอนนั้นก็ยังหลั่นล้าอยู่
before นี่แบบโอ้อ้วนมากเลยนะ
ตอน
เออแล้วก็
ครับผม
นั้นกำลัง enjoy enjoy eating ใช
eating eating
อ่า
่
ทุกอย่างเลย
อ่า
ใช
เหมือนคุณวัน่นี้เลยใช่ไหมก็กินทุกอย่างทุกอย่างที่ขวางหน้า
ผม คือก็กินหมดแหละครับมันน่ากินนะพี่นะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วมีวิธียังไงอะครับพี่
ก็ หมายถึงว่าตอน
ตอนตอน
สุดท้ายสุดท้ายแล้วตอนนั้นตอนที่รู้ตัวเนี่ยว่าอ้วนเนี่ยคือมันมันมันเครียดไหม
อ่าตอนที่รู้ตัว
คือจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะคือเหมือนแบบประมาณว่าออยก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรเลยอย่างที่บอก
ครับ
แต่ว่าพอดีแบบเหมือน
อ่า
พอเพื่อนๆเริ่มทักขึ้นมาว่าเฮ้ย
ครับ
เราอ้วนขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกแบบเสีย self ว่าเฮ้ยเราอ้วนขึ้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ซีเรียสมาก จนกระทั่งเหมือนมีวันนึงแบบอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาเสื้อผ้าเก่ามาใส่
ครับ
แต่ก็ใส่ไม่ได้ซึ่งแบบ
ครับ
Amazing มากเพราะว่าเพิ่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้ว แต่เฮ้ยทำไมใส่แล้วมันฟิตอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วตอน
อืม
ใช่
ตอนพี่ออยอ้วนเนี่ยครับสุขภาพดีไหมฮะช่วงนั้น
ก็เดินเวลาเดินนะคะมันก็รู้สึกแบบเหนื่อยง่าย
ครับ
เออ
ค่ะ
หอบ
เหมือนแบบทุกที่เราเดินไปส่งเอกสารแบบไกลๆอย่างเงี้ยเราก็แบบปกติ แต่พอหลังๆเหมือนเริ่มขี้เกียจแบบเดินเดินแล้วก็หอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคิดที่จะลดไหม
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดค่ะ แต่ช่วงที่พีคสุดๆเลยก็คือเหมือนมีวันหนึ่งมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมพ่อเพราะว่าตัวออยเองเนี่ยเป็นเด็กหอก็คือเรียนเรียนอยู่ที่
ครับ
เอ แบค ใช่ไหมคะ ก็ไปเรียนก็คืออยู่หอ แล้วก็ทำงานก็ยังอยู่หออยู่แต่ว่าวันนั้นมีโอกาสได้กลับบ้านไปก็เจอพ่อ
ครับ
แต่ว่าด้วยความเซอร์ไพรส์ที่พ่อแบบพูดคำแรกเลยค่ะว่า
ครับ
เฮ้ยไปลดความอ้วนได้แล้วนะป๊ามองแต่ไกลเนี่ยป๊าคิดว่าโอ่งเดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
โอ้
้
ใช
และทำไมถึงลด่น้ำหนักได้เข้าเรื่องเลยดีกว่าหลายคนอยากทราบ
เออครับผม
อ่าฮะก็คือเหมือนออยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือออยได้ เข้าไปร่วมโครงการหนึ่งอะค่ะที่เขาเหมือนสอนเราทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องการดูแลตัวเองทั้งเรื่องการออกกำลังกายการกินอาหารอย่างถูกต้องอะค่ะอย่างเช่นเรื่องการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนวิธีง่ายๆที่เราสามารถกลับไปทำเองที่บ้านได้
ครับ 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 ครับ
ค่ะก็คืออาจจะแบบประยุกต์ใช้อย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนขวดน้ำหรือว่าเก้าอี้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แพงๆมาใช้อะค่ะ
ครับ
อืม
เอางี้ฟังเรื่องราวของคุณแล้วผมรู้สึก
ครับ
อยากจะประกาศนะฮะบอกพี่น้องชาวไทยแล้วล่ะครับว่าทำไมเราถึงนะฮะสนใจเรื่องนี้มากนะครับคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ออยบอกว่ามีโอกาสเข้าร่วมโครงการหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผมว่านะครับแจ็คถึงเวลาแล้วครับที่เราจะประกาศเปิดตัวแคมเปญนี้สักทีนะฮะเพื่อให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ครับ อ่า ฮึบ
นะครับและก็มั่นใจในรูปร่างนะเพราะว่าตอนนี้ครับเรานะฮะจับมือกับทาง
อืม
Nescafe นะครับอ่า Protect ProSlim เนี่ยนะครับแล้วก็ Nestle chocoshape นะครับเรากำลังจะมีแคมเปญ New You กับ ProSlim นะครับและ
โอ้
chocoshape นะครับเพื่อที่จะทำให้คนไทยทุกคน
ฮะ
มีสุขภาพดีนะฮะและใครที่รู้ว่าตัวเองอยากมีสุขภาพดีและมั่นใจจะเป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าผู้ชายก็ได้นะครับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้คุณสามารถส่งเป็นคลิปนะครับหรือว่าภาพถ่ายของคุณ
ครับ
พร้อมบอกเล่าเรื่องราวและก็แรงบันดาลใจยกตัวอย่างหน่อยดีกว่าเช่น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 สมมติคุณจะส่งคลิป
ครับ อยากอาจจะส่งมาว่าเออพี่ผมทำไงอะเวลาผมเดินขึ้นบันไดแล้วผมรู้สึกปวดเข่ามากเลยอะไรเงี้ยครับเออมีวิธีไหม
อ่า หรือว่าส่งภาพถ่ายที่ที่ที่ชัดเจนมาเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วส่งมาที่ Woody เข้าไปดูรายละเอียดดีกว่านะฮะที่
อ่า
woody talk dot com
ครับ
เราขึ้นอยู่ใต้จอแล้วในขณะนี้นะครับนอกจากแคมเปญแล้วนะครับคุณมีตัวช่วยด้วยใช่ไหมได้ข่าว
ใช่ค่ะก็ มีเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วขาวแล้วก็ใยอาหารนะคะ
ครับ
ถั่วขาวกับใยอาหารมีประโยชน์ยังไงอะพี่
อ้าวพี่ไม่รู้เหรอคะ
อ้าวผมไม่รู้จริง
<laughs>
ผมกินแต่พวกมันหมูกินกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ย
เอออันนี้บอกเขาหน่อยสิว่าเป็นประโยชน์ยังไง
เออ
ก็อย่างสารสกัดจากถั่วขาวใช่ไหมคะมันก็จะช่วยบล็อกแป้งไม่ให้มันเป็นน้ำตาลนะคะ
ครับ
เหมือนว่าอย่างเราทานข้าวไปหนึ่งจานเราอาจจะแบบเหมือนมันก็อาจจะช่วยดักจับซึ่งเราอาจจะไม่ได้พลังงานทั้งจาน
อ่า ครับ อ๋อแล้วใยอาหารนะครับ
ใช่ อย่างอย่างอาหารก็ช่วยในเรื่องขับถ่ายแล้วก็ช่วยทำให้อิ่มท้องขึ้นนะคะ
ครับ เออ
เอาอย่างนี้ใครที่สนใจร่วมโครงการกับเรานอกจากอีเมลโทษทีเข้าไปดูที่ woody talk dot com ว่าต้องมีการส่งอีเมลเนี่ยนะครับคุณสามารถเขียนจดหมาย
ครับผม ฮะ
นะเดี๋ยวเอาที่อยู่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ส่งมาในรายการของเรานะครับที่ตู้ปอนอหนึ่งสามสามหนึ่ง
ครับ
ห้วยขวางห้วยขวางนะครับ
ครับผม
โทษทีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์อ่ะฟังให้ดีครับทุกท่านหลังจากนั้นทีมงานของเราก็จะคัดเลือก
ครับ
เรื่องราวของผู้ชมทางบ้านนะครับที่น่าสนใจมากที่สุดคุณจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับพวกเรา
ใช่ ครับ
รับประกันชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนแน่นอนดูสิฮะคุณลดไปกี่โลนะฮะ
ลดไปประมาณสิบกว่าโลค่ะ
สิบกว่าโลนะบางคนยี่สิบโลนะ
ครับ
ค่ะ
ภายในกี่สัปดาห์ครับ
ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนะคะ
เวลาน้อยนี้มากครับคุณผู้ชมนะครับต้องขอบอกว่าห้าเรื่องที่ส่งเข้ามานะฮะที่โดนใจทีมงานมากที่สุดเพื่อมาร่วมแคมเปญกับเรานะฮะจะได้มีโอกาสแน่นอนเจอพวกเรา
ครับผม
แล้วก็ชีวิตของคุณจะต้องเปลี่ยนแน่นอนอย่าลืมนะครับดื่มก่อน
ฮะ ครับ
ดีนะนะฮะตอนวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณออยที่แวะมาพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับพี่ออยครับ
ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตไหม
มีแรงครับพี่WOODYครับมีแรงขึ้นเยอะเลยแล้วก็จะร่วมโครงการนี้ด้วยครับผม
เออ นะฮะ แต่ว่าเราไม่อยากให้คุณลดมากจนเกินไป
เพราะอะไรครับพี่
ผอมมากเดี๋ยวตกงานนะครับ
อ๋อโอเคได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเราครับ
ครับ